ไปรถพี่ไปรถ
Oh no!
เดี๋ยวนะพี่ ถอยพี่ถอยซ้ายเลย กดกดรีโมท อุ้ยยางหานี่ ตะกุยชิบหาย อุ้ย หืม แม่สุดยอดจริงๆแม่ โอ้เจ้าบ่ตกใจยากคุณว่านี่ นี่ครับรถเอ่อคนมักลุยครับนี่ โอ้
ฟังความพ่อความแม่เป็นสิล่ะ
เอ้ย นี่แหละครับ คนไม่เอาความคน เขาบอกมาซ้ายเจ้าของไปขวาเจ้าของเขาบอกขวาเจ้าของมาซ้ายครับ เนี่ยครับ
เราบอกชิดขวาแล้วหลง
อ๋อ
ชิดขวาเลยแหละเนาะ
มองเนี่ยไปตื้นๆนึงนี่เนาะ
เราบอกชิดขวาเลย
อ๋อสื่อสารกันผิด
เราหลงทาง
โอ้เป็นร่องจังไหนนี่เป็นสิ
โอ้ยแหวครับเนาะงานเองได้อมันนี่
โอ้มันช็อตอ่ะ
หอบขวาเหยียบบ่ทันวะ
โอ้เจ้าเลียนลงน้ำเจ้าสันว่าหัน
โอ้ยเปียกคนยอดแล้วเนาะ
นี่ครับ คนมักลุย หาชอบหาทางแบบนี้ครับก็ต้องเจอเนี่ยฮะ <laughs>
หาแต่ทางแบบนี้แหละ
นั่น เจ้าของฉายาคนมักลุย คนไม่เอาความคนครับเนี่ย
พอบอกติดสมคิดมาผมบอกตานุ้ยเอ้ยผมบอกผิดแล้ว
ยิ้มปั๊บเลย
ได้ ได้ยินแต่เสียงวอไอ้
ด่วนเลยด่วนเลยเลยล่ะ
ผมผมว่าเรียบร้อยแล้วผมบอกผิดแล้ว
โอ้
บอกแต่ขามาว่าทิศชิดขวาขาขากลับนี่ลืมแล้ว
บอก โอ
ไม่ได้บอกว่าซ้ายเท่านี้
้
เอาแล้วพี่เอาถือไว้หน่อย
อ๋อห้อยหัวก่อนห้อยหัวก่อน
เปียกอีกแล้ว
ปิดได้ยังปิดเครื่อง
อีกหน่อยครับพี่อีกหน่อย
ปิดเครื่องยัง
ปิดปิดเลยพี่ปิดเลย
เอาขวาวิ่งขวารถเบียงนี่
เรียกใส่นี่ได้ป่ะนี่มองคอเจ้าน่ะ
ไม่ไม่ถ้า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 ต้องดึงฝั่งนู้น
ขวามันต่ำๆเลยนะ
อืมแมนแมนแมนความเราแมนความพี่เหลืองน่ะ
ดึงเอาขึ้นใช่ต้องต้อง ต้องต้องดึงดึงฝั่งข้างล่าง
ครับ
สบายแล้วกูไม่ได้อาบน้ำอีกแล้ว
เอ้ย
แล้วเลย ถ้าชิด ต้องได้แล้วไม่เป็น
ถ้าชิดซ้ายไม่ไม่ยังไงก็ไม่เป็นไร
มันไม่เป็นไรแต่ว่าบอกผิด
เอ้ยสบายไม่ต้องอาบน้ำอีก
ครับ
ก็ได้ปะ แต่ว่าบอกแล้วว่าปักไม้ไว้แล้วแต่ว่าสมคิดก็น่าจะไม่สังเกต
อ๋อ ครับ
บอกว่าซิดขวาเนาะ
ใช่
คือต่ำเลยแหละ
ผิดแล้วใช่ใช่ตำตำไม้ปล่อยมาเลยใช่ไหม
นำลงมาเต็มที่แล้วนะ เออ
อ๋อนี่พี่เหลืองเนี่ยปักไว้นี่อ๋อ
ใช่ผมปักไม้เป็นแถวมาแล้วแต่ว่าผมบอกฟังผิด
ครับครับ
สมคิดก็คิดออกขวาขวาก็ต้องมันมันต้องมาทางขวาเลย
พอแล้วพี่พอแล้ว
ไม่แกแกตั้งใจมาหาอยู่แล้วพี่ไอ้ทางแบบนี้
แล้ว เออ ผมจำแต่ว่าขาไปนี่ไอ้ชิดขวาชิดขวาทุกเที่ยวแต่ขากลับก็ยังบอกว่าขวาเที่ยวนี้ เหมือนเดิมผมว่าสมองก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้ว
เสียงไอ้เจ้าแมงคามวะดิ
เอาลองลองดึงดูพี่
ผมไม่ได้ใส่สแนปบอก ระวังระวังสลิ
ผมแป้งลอยนะ
ลองแป้งร้อยเลยลองแป้งให้ครบหลังร้อยเลย นะ
จะไม่ได้ใช้ไอ้สแนปบอก น้ำเขารถปะ
เหมือนเดิม
น้ำเขารถปะประท่านทั้งคุณ
โอ้ยปนเหลือละครับผม
ไหนขอดูภาพหน่อยครับ
ผมใกล้ๆฟองแป้งให้ครบหลังร้อยเลย
ขนาดคอคนขับเลยครับ
เพียงข้อคนขับหมดแล้วครับ
อู้บนันบ่
เพียงคอ โน่นเหรอครับเนี่ย
ครับ
อื
ของจริงครับบ่เป็นของเล่นครับเนี่ย
ม
บ่ได้ใส่สตันแมนครับ
อือหือ
ครับนี่ เปียกมอดยอดฮะถึงคอเนี่ย
นี่นี่
เปียกเบิดเลยครับที่นอนหมอนมุง
นี่รอรอไปนี่ ไม่ถึงแต่หน้าก็ได้แล้ว ขึ้นช่วยไหม โอ้ขึ้นอยู่นิดนิดเดียว
พี่เดินสองคันไหม เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเลย
เอาเลย เดี๋ยวเดี๋ยว อ่านี่เขากดผิดด้าน
เร็ว ผมผมผมมองอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาวิ่งก่อนผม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  นั่นแหละหมุนได้เลยเอาเขาวิ่งเริ่มหมุนเลยหมุนหมุนมามา
แบบนี้แหละพี่เอาเอาทีละติ๊กทีละติ๊ก
ระวังเครื่องกระดับเนาะ ไปแล้วไปแล้ว ขึ้นได้ ขึ้นได้นี่ผมผมวิ่งไม่รู้แต่นี่ผมหลอดเอิญนี่ผมห้องทำดูแต่นี่ก็มาไปแล้วนะ เพื่อแกล้งกันแล้วนะเกียงกันแล้วเกียงกันแล้ว
เกียงเกียงกันแล้วเกียงกันแล้วพี่ ต้องใช้สองคันวินนะครับ ต้องเจอแปดสองเจ็ดสี่ครับ
ว่าเนี่ยเครื่องจะติดไฟได้ไหมของตรงคิด ต้องเดี๋ยวติดก่อนเหรอ ได้เลย
นี่ครับรถคนมักลุยครับ โอ้ย
เดี๋ยวว่าถ้าถ้าผมคิดดับเครื่องพอ ไม่มีปัญหาเพราะน้ำไม่ได้เข้าเครื่อง ไม่เข้าโอเคเครื่องพอ จะยกเทียบเนาะ ฮะ เป็นไรไหม โอ้ได้แล้วนี่
โอเควะจะติดเครื่องล่องมึงปะ
ดึงไม้ที่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมปล่อยพี่ใหญ่วิ่งไปทางโน้น
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเอา
ลองลองวินลองวิน
อ่ะ
เอาย้อนย้อน
เอาเลยพี่เอาเลย
ลองวิชาวิน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมวิ่งก่อน โอ้เดี๋ยวพี่จะได้มั้ย เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวจะซื้อมาแล้ว ร่องนี่
ไอ้นี่มันวินยี่ห้ออะไรพี่ทำไมมันดีจัง
วินบอลครับ
อ๋อ
บอลพี่ใหญ่ซื้อมาครับ
แปดสองเจ็ดสี่โอ้
มือสองมาก่อนมือหนึ่งเลย
อ๋อนี่ครับวินบอลครับนี่ แหม ออกงานแรกเลยครับนี่ออกงานแรก โอ้เดี๋ยว เร็วยังกับวินจรวดครับ โอ้โห แจ๋วแจ๋ว
เขามาติดเครื่องมาบอก
ไม่พี่ไม่ โอ้แต่วินแรง อ้าวรถมาแล้วรถการ์ตูนมาแล้ว เดี๋ยวบอกแกนะบอกแกนะอย่า แกเอ้ยแกรู้นี่ แกรู้ใช่ไหมด้านขวา
ขวาตัว
ขึ้นเรียบร้อยครับ